Q&A วันนี้มีคำถามมาว่าอยากเจอของยากๆ
<laughs>
คือบางทีอาจจะดู simple ไปเหรอคำถามแต่ละอัน ก็เลยให้จัดให้หน่อยของยากๆได้
นั่นเลย
วันนี้มาสยามคันทรีคลับพาโปรวินมาทรมานนิดนึง
อือฮึ
จริงๆแล้วสนามที่นี่สวยไม่เรียกว่าทรมานหรอกนะ
สวย
มาแล้วมีความสุขกับการได้เล่นกอล์ฟ
ถูก
นะ
อันนั้นไอเรื่องความทรมานเราถ้าเรามองเป็นเรื่องของความท้าทาย
กำลังจะเกิดแล้วใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วเพื่อน คือเมื่อกี้ก่อนลงมานะครับ
คุณมานี่ไม่ได้ลายปกติเลยมันมาแต่ละทีเดียวผมเนี่ย ทรมานเหลือเกินมือหักยังต้องมานั่งทำให้ดูอีก
Q&A เขาติดป้ายเอาไว้ตรงคลับเฮาส์เลยว่าเดินลงมาเนี่ยวันนี้ green speed
ครับ
11.3 นะครับหมายความว่าพื้นเรียบเฉลี่ยแล้ว 11.3 น้องๆ major นะ จริงๆ แล้วมันคือมาตรฐาน major เลยนะ
ครับ
เพราะ major นี่ต้อง 10 ขึ้นไปตามกำหนดของตำรา
ใช่ อืม
ทีนี้มันไม่พอครับ เรามา Plantation วันนี้กรีน 11.3 ลองให้โปรวินเล่นจากลายเอียง
เอียงๆคือขวาสูงกว่าซ้าย
ๆบนเนินกรีนอยู่นู่น
อือฮึ
ธงอยู่ล่าง
เขาอยู่นี่บอกด้วยนะ
นะเขาอยู่นี่ตีลงเนินตีลงเขา
<laughs>
ดังนั้นถ้าไกลไปแรงไป ก็ไหลเลยลงลอนนู้นหรือทะลุไปตกทรายฝั่งตรงข้าม
ก็ความเป็นไปได้มี
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาเป็นว่าอย่างนี้ เดี๋ยวให้โชว์2วิธี
อืม
นะครับวิธี safe
safe safe
แบบปลอดภัยแน่ๆไม่ค้างอยู่แถวนี้
แต่ผมยังหาอยู่เนี่ย
safe ใช่ไหมุ
จ ดตกเนี่ย
กับอีกทีหนึ่งคือวิธีที่ มีความยากกว่าแต่ผลงานอาจจะเลิศกว่า
กว่า คือถ้าทำได้ ถ้าสามารถจะทำช็อตนั้นออกมาได้โอกาสที่เข้าไปใกล้เนี่ยมันมีมากกว่า
โอเคแล้วก็เดี๋ยวอีกตอนหนึ่งค่อยถ่ายว่าแล้วในกรณีของคนที่ บินข้ามแล้วไปตกทรายฝั่งนู้นจะเล่นทรายฝั่งนู้นแก้ไขกลับมายังไง
ได้
อันนั้นเป็นอีกตอนแล้วกัน
อีกตอนหนึ่ง
เอาธรรมดาก่อนเชิญเพื่อน
คือเอา safe เนี่ย safe ก็คือ พุ่งพุ่งตกแล้ววิ่งแน่ๆคราวนี้วิ่งไปด้วยถ้า speed มันอาจจะเข้าไปแรงมันก็อาจจะเลย นะครับแต่ว่า มัน safe ในแง่ที่ว่าอย่างน้อยคุณได้ลุ้น putt อีกหนึ่งที ได้ลุ้นอ่ะคือไม่ใช่เพราะถ้าคุณอย่าลืมว่าถ้าคุณสั้นหรือตกอยู่แถวนี้เนี่ยนะ
คืออย่าชึกชักแถวนี้ ชิปอีกทีโจทย์เดิม
โจทย์เดิม
ชิปลงเนินอีกรอบ
ถูก นะครับคราวนี้เทคนิคมันก็คือว่าแน่นอนขวาสูงกว่าซ้ายเนี่ย ลูกโดยลักษณะของการตีมันคือลูกมันพุ่งกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เหล็กที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นเหล็กที่หน้าหงายๆหน่อย
เพราะถ้าเหล็กหน้ายิ่งตั้งมันก็ยิ่งพุ่ง
ยิงพุ่ง
มันก็ยิ่งวิ่ง
ยิงวิ่งแล้วลงเนินด้วย นะครับ
แล้วที่จับอยู่คืออะไร
นี่คือหลอบ58 ซึ่งมากสุดที่ผมมีแล้ว
58 มากสุดในกระเป๋าแล้วใช่ไหม ไปหาซื้อ62มาพกซะ
นะ ง่ายๆนะครับเวลาคุณเจอเนินไม่ว่าจะเนินจะเป็นลักษณะใดก็ดี อย่าฝืนเนิน พูดง่ายอย่าฝืนธรรมชาติเขาเราไม่เคยชนะธรรมชาติอยู่แล้ว
แพ้ตลอดแหละ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักๆก็คือนะครับ ตัวเราหรือน้ำหนักของเราจะค่อนข้างเทลงมาทางด้านเท้าหน้านะครับหรือเท้าซ้ายของผมตรงนี้ ปกติเราจะยืนอย่างนี้ และอย่าลืมว่าขวาสูงเพราะนั้นโอกาสที่จะตีโดนหลังลูกจะเยอะ นะครับเพราะนั้นเราจะ set up ให้ไปตามเนินเสมอ นะครับ
ก็ยอมปล่อยน้ำหนักมาหนักซ้ายเลย
หนักเลยบอกเลยว่าตอนนี้ผมว่าประมาณเกือบเกือบร้อย
โอเค
นะครับเกือบเกือบร้อย อันที่สองก็คือว่าด้วยความที่ พื้นที่ทางด้านขวาสูงกว่าซ้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะวางลูกมาทางด้านเท้าขวาเล็กน้อย นะครับเพื่อ make sure ว่าโอกาสที่ไม้จะโดนลูกก่อนที่จะโดนพื้นเนี่ยมีสูง ขอเตือนหรือบอกเทคนิคนิดนึงนะครับเวลาคุณเซตกับเนินแล้วเนี่ยวิธีเช็คง่ายๆว่าคุณไปกับเนินได้หรือเปล่าคือว่าเมื่อจดแล้วนะครับลอง stroke ปกติเนี่ยว่าไม้นั้นสามารถจะวิ่งขนานเนินไปได้หรือเปล่า นั่นจะเป็นตัวบอก เช่น
ต้องทำอะไรกับไหล่ไหม
อะไรนะ
ต้องทำอะไรกับไหล่ไหม
ก็ไหลก็คือแทบจะขนานพื้นนะพูดง่ายๆ
ก็คือยอมให้เอียงไปด้วย
ขนานกับพื้นที่เอียง ถูกเพราะถ้าคุณเซตแกนผิดเมื่อไหร่เวลาคุณลากคุณจะมีปัญหาทันทีแล้วคุณจะรู้แล้วเอ๊ะอันนี้คือคุณไม่ได้ตามธรรมชาติละไม่ได้ตามเนินละ
อันนี้คือฝืนละ
นี่ฝืนละนะครับ
ลากไม้แล้วชนเนิน
ใช่นะครับเพราะนั้นก็คือ เซตไหล่เซตขนานไหล่อาจจะแทบจะเรียกได้ว่าขนานกับพื้นที่เอียงอยู่เลยนะครับน้ำหนักทิ้งไว้ซ้ายลูกมาทางขวา จดปกตินะครับหน้าไม้ก็คือตาม loft ที่เขาเป็น อันนี้ลูกมันจะค่อนข้างพุ่งแล้วมีโอกาสที่จะตกแล้วก็วิ่งเข้าไปในกรีนส่วนจะใกล้หรือไม่ใกล้ก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ในเมื่อมันตกแล้วมันวิ่งแน่ๆเราก็ต้องตกนอกกรีน
ตกนอกกรีน
เพราะถ้าตกในกรีนน่าจะไหลไกล
แล้วดูแล้วที่คุณเลือกให้ผมเนี่ยตกสั้นไม่ได้ด้วยไม่ถึงกรีน
มันเป็นหยันๆอยู่
มันเป็นอย่างนั้น
คือถ้าตกสั้นเกินไปก็
คุณนี่โหดเหลือเกิน
ฮะ ผมเป็นพิธีกร
โอเค
ถ้าผมต้องทำเองเมื่อไหร่ผมเปลี่ยนลายทันที
โอเค มาลองดู
ตกนอกซึมเข้าโอ้สวยมาก เฮ้ยนี่ธรรมดาเหรอ
คุณดูแล้วเหมือนสวยมากนะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆ หยุดได้แล้วลูก เพราะถ้ากินเนินนู้นอีกไปต่อนู่นเลยคราวนี้
คราวนี้ยาวเลย super stroke อาจจะช่วยไม่ได้
ถูกต้อง 11.3 11.3
โอเคนะครับอันนี้คือเทคนิคหนึ่ง อีกเทคนิคหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าในเมื่อ มันลงเนินจัด
อือฮึ
นั้นการตกก็ต้องตก soft กว่าเดิมก็คือเล่นให้ลูกโด่ง
อือฮึ
แต่ไอ้เทคนิคอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่ซ้อมคุณอย่า
แนะนำหน่อยว่าคนที่ควรจะ ให้โอกาสตัวเองคิดถึงเรื่องนี้ได้น่าจะตีสกอร์อยู่แถวๆไหนเป็นต้นไปขึ้นมาแล้ว
ต่ำกว่า 80 ผมบอกเลยว่าต่ำกว่า 80เถอะ
โอเคคือมือซิงเกิลแฮนดิแคป
มือซิงเกิลอย่างเดียวใช่
ถึงจะหัดเล่นลูกนี้
ซิงเกิลแล้วซ้อมด้วยนะ
อ่า
ไม่ได้ซิงเกิลสนามหลังบ้านอย่างเดียวไม่ใช่นะ
โอเค
นะครับ
ถ้ามือซิงเกิลลองเล่นยุ่งยากขึ้นมาหน่อยได้
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เราซิงเกิลเปล่า นะครับ
ถ้าฝีปากซิงเกิลแฮนดิแคปตลอดเวลา
<laughs> เหมือนเดิม แต่การจดหน้าไม้จะจดเหมือนตอนที่คุณระเบิดทรายนะครับก็คือเปิดหน้าไม้ แล้วก็ค่อยจับ grip สำคัญนะครับอย่าจับ grip แล้วเปิดหน้าไม้
โอเค
นะครับเปิดหน้าไม้เสีย จับ grip เทคนิคการตีนะครับในเมื่อคุณต้องการให้ลูกมันโด่งกว่าปกตินั้นทีนี้มันจะไม่ใช่ลากคล้ายๆเมื่อกี้ละ มันอาจจะต้องมีเรื่องของ ข้อมือเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพื่อ make sure ว่ามุมเข้าเป็นมุมที่ชันแล้วสามารถจะสอดไปใต้ลูกได้
โอเคถ้า setup ยืนเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
จับหน้าเปิด
หน้าเปิดเทคนิคมีข้อมือมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
ใช้ข้อมือด้วย ลูกนี้จะออกไปนุ่มตกนุ่ม
ควรจะนุ่มกว่าเดิม
ถ้าตกสั้นสั้นแน่
สั้นแน่ๆแล้วคุณจะเจอช็อตแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ๆช็อตนี้ต้องกล้าเล่นถ้าไม่กล้าเล่นอย่าเริ่ม
ถูก
ถูกไหมเคิร์นต้องยืนโยนลึกเลย
แล้วเท่าที่ดูถ้าผมตกในกรีนก็ไม่หยุด
โอเคก็คือต้องประมาณ
แทบจะเกือบแล้วให้มันซึมแล้วแบบฟึดเข้าไปจริงๆอ่ะ
หลาหนึ่ง ใช่ไหม คือตกปุ๊บนอกกรีน
ใช่
เด้งปั๊บต้องเป็นกรีนแล้ว
ถ้าอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้น
อารมณ์ประมาณนั้น
ลองดู
ยากกว่าเดิม
คุณนะคุณ
เฮ้ย สวยเพื่อน
โหใกล้เคียงกันเลยนะ
เฮ้ยสุดตกลงลูกแรกไอ้ธรรมดานี่กลายเป็นปลอดภัยกว่าแล้วเนี่ย
นั่นดิ มันอยู่ที่เวลามันเข้าไปเนาะ
อยู่ไหม มันขึ้นอยู่กับจุดตกมันขึ้นอยู่กับดวง เพราะว่าบางที ซึ่งเมื่อกี้โอเคแล้ว
ผมว่าโอเคนะ <laughs> ผม
รับได้ใช่ไหม เล่นจริงเอาใช่ไหม
เอาหมดอะ
เทคแล้วทำใหม่เอาใหม่ไหม
จะกลัวไม่ได้
ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ผลงานอาจจะไม่ได้ดีกว่า วิธียากกว่าแต่ถ้าบังเอิญตกเมื่อกี้ไม่เจอจุดแข็ง ตกไปเจอจุดที่มันนุ่มกว่านี้จะกลายเป็นสวยมากทันที
รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ไหม
มาตกแล้วมันเด้งแบบที่คิด
รู้สึกมันตึกแล้วมันคลายกว่าลูกแรกด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคที่สามารถจะเล่นได้ทั้ง2วิธีวิธีแรกง่ายกว่าปลอดภัยกว่า
อือฮึ
เล่นได้แทบไม่ใช่แทบอะทุกระดับของ
ทุกระดับ
นักกอล์ฟเราแนะนำวิธีได้
ใช่
วิธี2อยากเท่อยากเสี่ยงอยากสวยจัด
อ่า คือโอกาสมันมีมากกว่า
จะลองดูบ้าง คันไม้คันมือลองวิชาหน่อยดีอะไรเงี้ย ไม่ใช่คนดูไม่ใช่ผมโอ้
อ๋อ อ๋อ
เทคดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยทำกันต่อเอาเป็นว่าลองฝึกดูนะครับวันนี้มีโอกาสก็มาที่สยามคันทรีคลับลายประเภทนี้มีให้เล่นหลายหลุม
ครับ
โชคดีนะครับ